J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนเลยนะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ Let's go กันดีกว่าค่ะกับ teacher จ๋าคุณครูนงรักสมพงษ์ค่ะ เด็กๆ เตรียมหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดกันเรียบร้อยแล้วหรือยังนะ แต่เชื่อจ๋าเชื่อว่านักเรียนคงเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเตรียมพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลย นักเรียนคะเปิดหนังสือเรียนมาที่หน้า เจ็ดสิบสอง ในหน้านี้นะคะ จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ phonics ก็คือเกี่ยวกับการออกเสียงคำศัพท์นั่นเอง เขาบอกว่า A listen ฟัง point ชี้ตาม and say แล้วก็พูดตามนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมว่าคำที่กำหนดมาให้เนี่ย คือคำที่ลงท้ายด้วยคำว่า nt กับคำที่ลงท้ายด้วย rt ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเชื่อจ๋าให้นักเรียนฟังซีดี หลังจากฟังซีดี เดี๋ยวเชื่อจ๋ามาแปลให้ค่ะ ตั้งใจฟังกันนะคะ
Page seventy-two. Let's read. A. Listen, point, and say.
N T Nt Tent Paint Plant R T Ert Cart Dirt Smart.
หลังจากที่ฟังนะคะ เรามาดู nt ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง tent ก็คือเต็นท์นั่นเองค่ะ คำต่อไป paint ก็คือสี คำที่สาม plant ก็คือพืชนะคะ ต่อไป rt บ้าง cart ก็คืออะไรคะ รถเข็น dirt ก็คืออะไรคะ มูลหรือโคลนหรือนะคะ สิ่งปฏิกูลต่างๆ smart เก่งหรือฉลาดนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ตั้งใจนะ จำให้ดีว่าคำว่า nt เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง และ rt มีคำว่าอะไรบ้าง เพราะหลังจากที่เรานะคะ เรียนอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มีแบบฝึกหัดให้ทำกันอยู่แล้วนะคะ จำไว้ให้ดีนะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังนะคะ แล้วก็พูดตามแล้ว เราไปดูในส่วนของข้อ B กันค่ะ ในส่วนของข้อ B นี้เขาบอกว่า listen, point and chant ก็คืออะไรคะ เป็นการฝึกให้นักเรียนได้ออกเสียง N T กับ R T นั่นเองค่ะ เขาบอกว่า get smart, find a cart นะคะ เรามาดูกัน เดี๋ยวเชื่อจ๋าจะสอนนักเรียนอ่านก่อน หลังจากที่เราเรียนอ่านกันแล้ว นักเรียนค่อยไปฟังนะคะ เขาบอกว่า get smart, find a cart, pack up the tent, don't forget the paint, put the big plants in the cart, please no dirt, please no ants, I don't want ants in the cart. We can't put the plants in the cart. The plants too big for the cart. Get smart, find a bigger cart or a smaller plant. Get smart. อ่าโอเคค่ะ หลังจากที่ฝึกกันเรียบร้อยแล้วไปฟังค่ะ
B. Listen, point, and chant. Get smart, find a cart.
Pack up the tent. Don't forget the paint. Put the big plant in the cart. Please no dirt. Please no ants. I don't want ants in the cart. We can't put the plant in the cart. The plant's too big for the cart. Get smart. Find a bigger cart or a smaller plant. Get smart. Pack up the tent. Don't forget the paint. Put the big plant in the cart. Please no dirt. Please no ants. I don't want ants in the cart. We can't put the plant in the cart. The plant's too big for the cart. Get smart. Find a bigger cart or a smaller plant. Get smart.
เรามาดูในหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ เรามาดูเด็กสองคนนี้นะคะว่าเขาชื่ออะไรและเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเชื่อจ๋าจะให้นักเรียนฟังซีดี จากนั้นจะกลับมาแปลให้ และมาตอบคำถามในส่วนของข้อ D ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ตั้งใจฟังกันนะคะ
C. Listen and read along. Everyone has to do chores.
Сайн байна уу. I'm Manai. I'm from Mongolia. In my family, everyone has many chores to do. I have to feed our horse every day. I carry the food in a cart. My sister has to sweep our yurt. A yurt is a big tent. In the evening, we don't have chores. We like to play games. Hello, I'm Kantia from Malaysia. This is my garden. We have many plants. I have to work in the garden every day. I like to work in the dirt. I also like to paint pictures of the fruit and flowers.
อ่าจบไปแล้วเนาะ แล้วทีนี้เรามาดูค่ะ เขาบอกว่านะคะ Сайн байна уу ก็คือเป็นภาษาของเขานะคะ ก็คือเขาทักทาย I'm Manai I'm from Mongolia ก็คือคนนี้ เขาบอกว่าเขาเนี่ยชื่อมาไนนะคะ มาจากมองโกเลีย ในครอบครัวของเขาทุกๆคนจะมีหน้าที่ chore ก็คืองานบ้านทำ ส่วนเขานะคะ I have to feed our horse every day หน้าที่เขาก็คือให้อาหารม้าในทุกวัน และ My sister had to sweep our yurt ส่วนน้องสาวของเขามีหน้าที่ปัดกวาดไอ้ yurt นี้ก็คือเต็นท์ใบใหญ่ใบนี้ และในตอนเย็นทั้งสองคนก็จะไม่มีงานบ้านทำแล้วนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องก็จะชอบเล่นเกมนะคะ ต่อไปเรามาดูคนนี้บ้าง Hello I'm Kantra Kantra นี้นะคะมาจากมาเลเซีย เขามีสวนอยู่หนึ่งสวนนะคะ แล้วก็มีพืชพันธุ์อยู่มากมาย เขาเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำในทุกๆวันเลยก็คือทำงานในสวนนี้ เขาชอบนะคะทำเกี่ยวกับนะคะ สิ่งที่มันนะคะ มีโคลนนะคะ สิ่งที่อยู่กับโคลนก็คือการปลูกพืชนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบที่สุดก็คือการระบายสี การวาดรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปผลไม้แล้วก็รูปดอกไม้ค่ะ ทีนี้เรามาตอบคำถามกัน ข้อ D เขาบอกว่า choose the correct answer number one who had to feed the horse เขาบอกว่าใครมีหน้าที่ที่ต้องให้อาหารม้า A มาไน B มาไน sister ก็คือน้องสาวมาไนนักเรียนคิดว่าข้อไหน คำตอบคือวงกลมเลยนะคะ มาไนค่ะ ข้อที่สอง What does Kanta have to do สิ่งที่คันทานะคะ มีหน้าที่จะต้องทำก็คืออะไรคะ A feed the sheep ให้อาหารแกะ หรือ B work in the garden ทำงานในสวน คำตอบก็ต้องเป็น B ค่ะ ข้อที่สาม What does Contra like to do? สิ่งที่ Contra ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะ A sweep the yard ก็คือปัดกวาดเต็นท์ B work in the dirt ทำงานในสวนที่เกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับพวกขยะพืชนะคะของโคลน B work in the dirt นะคะ อ่ะ เสร็จกันแล้วทั้งหน้า เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบสาม อย่าลืมคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย N T และคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย R T เพราะว่านะคะ นักเรียนจะต้องไปทำในแบบฝึกหัด และนักเรียนก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่าคำไหนคือคำว่าอะไรไปดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้านี้เลยก็คือในหน้า เจ็ดสิบ teacher จ๋าบอกว่าในหน้า เจ็ดสิบ เนี้ยนะคะคำศัพท์ลงท้ายด้วย N T และลงท้ายด้วย R T มีทั้งหมดอยู่ หก รูป หก รูปนี้เรามาช่วยกันทำทำไปพร้อมๆกัน ภาพแรก tent ดังนั้นคำว่า tent ก็คือใช้อะไรคะ N T นักเรียนก็โยงเลยทำตามเลยนะ number two นะคะ ภาพที่สอง ภาพนี้รถเข็น รถเข็นคือคำว่าอะไร cart teacher จ๋าออกเสียงให้แล้ว cart ก็คือ R T ข้อที่สามอะไรคะ paint paint ก็ต้องเป็น N T ข้อที่สี่ dirt dirt ก็คือ R T ข้อที่ห้า smart ที่แปลว่าเก่งหรือฉลาด smart smart ก็ต้องเป็น R T และข้อสุดท้าย plant ก็ต้องเป็น N T เมื่อเราโยงเส้นได้เรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาช่วยกันหาคำศัพท์กัน tent ตรงไหนคะ นักเรียนก็โยงเลยค่ะ T E N T นักเรียนก็เติมลงไปเลยเป็นคำนี้ T E N T ต่อไป cart อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ค่ะ C A R T ภาพที่สาม paint P A I N T ภาพที่สี่ dirt D I R T ภาพที่ห้า smart อะไรคะ S M A R T และสุดท้าย plant P L A N T ไม่ยากเลยนะคะอ่ะในส่วนของข้อ B circle the letter write the word ก็คือให้เรามาวงกลมหาคำศัพท์ก่อน จากนั้นเดี๋ยวค่อยเอาคำศัพท์มาเขียนอยู่ตรงเส้นที่เขากำหนดมาให้ tent spell ด้วยอะไรคะ tent นักเรียนก็ดูข้างบนได้ก็ต้องเป็น T E N T tent แล้วนำมาเขียนค่ะ เป็น tent เต็นท์นั่นเองค่ะ วงกลมนะ ต่อไปข้อที่สอง cart รถเข็น นักเรียนก็ขึ้นไปดูข้างบน อ่า โอเค เจอแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น C A R T cart รถเข็น นำมาเติมค่ะ และข้อที่สาม paint ที่แปลว่าสี ก็เป็นอะไรคะ paint สี P A I N T จากนั้นนำมาเขียน paint สี เรียบร้อยในหน้า เจ็ดสิบ ไม่ยาก นักเรียนเขียนตาม ขีดตาม ทำตามนะคะ เรียบร้อยกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเรียบร้อยแล้วเราจะได้นะคะ ไปทำในหน้าถัดไปคือในหน้า เจ็ดสิบเอ็ด เรื่องราวของมาไน นะคะ กับคันทรา ยังจำได้นะ เรามาตอบคำถามกันเลย เพราะเนื้อเรื่องฟังแล้ว เขาบอกว่า what does Manai like to do สิ่งที่มาไนเนี่ยชอบทำคืออะไรคะ นักเรียนสังเกตไหม like to do คือชอบ ทีนี้เรามาดูว่า like to do like อยู่ไหนนะ ข้อนี้ตรงนี้เขาใช้คำว่า we like to play game เพราะว่ามาไนเนี่ยเขาพูดถึงน้องสาวเขาด้วย แต่ถ้านะคะในโจทย์เขาถามว่ามาไนก็ต้องใช้ he เพราะว่ายกมาไนมาคนเดียวก็ต้องเป็น he likes to play game มาไนเนี่ยเขาชอบเล่นเกมมากกว่านะคะคำตอบก็คือ he likes to play game เขียนลงไป likes อย่าลืมเติม s นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์คำกริยาจะเติม s หรือ es แล้วแต่คำกริยานั้นๆค่ะ ข้อที่สอง What does Kantra have to do?
สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปคำว่า like to do คือชอบทำ ส่วน have to do คืองานที่จะต้องทำก็คืองานบ้าน เราก็มาดูว่านะคะคันทราเนี่ยมีคำว่า I have to อยู่ด้วย นักเรียนก็มาดูว่าเขา have to อะไรนี่ตรงนี้ I have to work in the garden every day ทุกวันเลยคำตอบก็ต้องใช้คำว่าอะไรคะคันทราเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็น she has to work in the garden เขามีงานในสวนที่จะต้องทำทุกวันก็คือการปลูกพืชนั่นเองนะคะ She has to work in the garden เราจะเปลี่ยนจากคำว่า I have นะคะ เพราะว่าประธานไม่ใช่ตัวเราแล้ว แต่เป็นเขาผู้หญิง เราก็เปลี่ยนประธานเป็นคำว่า she จากนั้นเปลี่ยนจาก have เป็น has เพราะเอกพจน์จะต้องใช้ has นะคะ แล้วก็ใช้คำว่า to work in the garden เท่านั้นเอง เรียบร้อยทั้งสองหน้า นักเรียนคะทำให้ทันนะ แล้วก็ทำให้เสร็จด้วย วันศุกร์เราจะได้เจอกันแล้ว เรียนกันในห้องเรียนตามปกติแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันในวันศุกร์นี้ค่ะ และสำหรับวันนี้ก่อนจะไปดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันในวันศุกร์นี้ค่ะ บ๊ายบาย see you soon ไว้เจอกันค่ะ